ย่างเล่นมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าเนาะสวนสาธารณะ บรรยากาศ บรรยากาศดีดีค่ะ ช่วงนี้หญ้า เขียว เขียวขจี หน้าฝนเนาะ มันบ่แม่นหน้าฝนแล้วเลยหน้าฝนมามันเป็น มันเป็นพายุเข้า น้ำพุ สวยงามมากเลย มีนกน้อย สวัสดีนกน้อย สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดี <laughs> นี่ล่ะ สวัสดียามเช้ามื้อนี้ มื้อนี้มาเล่น มาย่าง พาไปเดินด้วยกันนะคะ สวนสาธารณะ แถวบ้านค่ะ บรรยากาศดีคัก ยามมื้อเช้า ตื่นแต่เช้า จะไปหาหมอ หาหมอตอนเช้า ย่างไปนำกัน ถ้าไปเจอเป็ดเจอห่านพู้นเป็ดห่านอยู่พู้นไกลค่ะคุณ ไกลมากเลยนะคะ แต่ไกลก็เดินไปถึง ย่างไปฮอดอยู่แต่ว่าอั่น มื้อนี้นะ สิเอาขนมปังมาให้ เป็ดนะคะ ขนมปังมาให้เป็ด อุ้ยไก่มันบ่ไกลดอกค่ะแต่ว่าเลี้ยวไปจากนี้นะมันก็จะเห็นเป็ดอยู่พู้น ตรงสีเขียวๆเนาะ ตรงสนามหญ้าแม่ใหญ่เสื้อสีแดงๆนะ ย่างอยู่เป็ดห่าน ค่อยๆย่างไป ยังไม่ถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีเลย สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนี่อัน หมอนัด นี่ สวยงามมาก สวยงามอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> โอ้ย เขาก็สิว่านะ สวยปะคะ สวยไหม นี่แหละ ธรรมชาติ สวยงามมากเลย ฮ่า อีน้อยๆมันอยากได้อัน <laughs> อยากได้เป็ด จัดเหรอ <laughs> ใครอยู่เพิ่นบ่ว่า ปกติอ่าจะบ่ จะบ่อันถ่าย ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอผู้ใดง่ายๆอ้าวเป็ดสวัสดีเป็ดน้อยสวัสดีเป็ดน้อย ฮัลโหลเฮ็ดหยังล่ะล่ะ <laughs> กินได้บ่เนาะเป็ดฮื้อนกเนี่ยเป็ดนี่ล่ะมันลอยน้ำเนาะ อุ้ยอุ้ยเป็นไหนเนาะที่นี่เออ พุ่นน่ะ เต็มเลย อันนั้นเป็ดน้อย เคยมานั่งเล่นอยู่นี่อยู่นี่ นั่งอ่านไลฟ์สด เคยมานั่งไลฟ์สดอยู่ที่นี่อยู่ค่ะ สองนาที โอ้ย งามบอ พายางตรงไป ตรงไป ไปหา เป็ดหาห่านโอ้ยมีคนเอาอหย่างให้เป็ดให้ห่านอยู่ เป็ดห่านอยู่นั่นน่ะ มีคนเอาอหย่างให้กินอยู่ แต่ มื้อนี้เอาอัน มื้อนี้เอาขนมปังขนมปังมาให้เป็ดอุ้ยน่ารักคักคุณน่ะไกลๆมันเห็นคนมันจะวิ่งเดินวิ่งใส่เลยไปสิจับกล้องให้คอยเนาะบ่าทีนี้ ใครจะกลับจับกล้องให้ค่อย โอ้ยไปตั้งกล้องไว้ใส่ลำบาก โอ้ ซุมนี่เขาจะออกมาออกกำลังกายอุ้ย มุมนั้นมันจะมีหรือเปล่า อืม ข้ามสะพานกันนั่นนั่นมุมที่แล้ว ที่ไปเจอมีน้ำพุ สามร้อยหกสิบองศา เอ้ยอยู่หั่นก็มีหรือเปล่า อุ้ย เดินไปทุนนั่นน่ะเป็ดห่านอยู่ตรงนั้นมีแต่อันตะฮักตะฮักเลย แต่อยู่นี่ก็มีแต่ว่ามันบ่หลาย สวัสดี สวัสดีเป็ดน้อยว่ายว่ายไปตะฮักเถอะลูกหล่ะโอ้โอ้บ่มีหยังให้กิน บ่มีหยังให้กินมีอยู่แต่ว่าบ่ได้ให้ตัว พุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะซุมนั่นก็หลายอยู่คือไปอยู่นำกัน ดูสิมาเอาอิหยัง อะไรคะ อะไรคะลูก อยากกินยังพูดเป็นร้อยน้ำเด่นดูจ้ะ นี่ไงอะไรชื่ออะไรลูก กับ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  ฮัลโหลอย่ามาแหบข้านะ อย่ามาแหบขาเด้อ อย่านะอย่ามาเก่งนะ โอ้มันไม่อยากคนเด้อ มันไม่กลัวคนเลยนะ สวัสดีและ สวัสดี ไปทางโน้นก็มีห่านมีเยอะแยะเลยคุณเนี่ยเขาจะเอาอย่างมาให้กินนะคุณมุมนั่น อ้าว ถ้าพวกแกมามุมนี้พวกแกจะได้กินขนมปังมา มามุมนี้ดีกว่าเพราะว่า มันมีห่านอยู่ตรงนั้นไม่มีคน มันยืนมุงดูอะไรไม่รู้ มันก็จะเห็นนั่นซุ่มนั่นเขาจะเอายังมาให้มันกินที่ไหนมุมมุมมุมนั้นนะคะ มุมนั้นอันนี้เขาออกกำลังกายกันนะ ออกกำลังกาย ยังมือสะบัด ซิกแพคเพิ่นคือโพดแถวะเพิ่นนั่นซิกแพคหลายๆ <laughs> โอ้ออกกำลังกาย ขาวขาวขาวเนี่ยสู กับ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 มาพี่ที่ไปใส่ มีอะไรให้ มานี่เร็วมีอะไรให้นี่แหม่ จะไปไหน มา โอ้ย มันหนีข่อยแล้วค่ะ มามา หนีข่อยหนีข่อยมันสิไปใส่ โอ้ยตาย ไปใส่ มันบินหนีข่อย ข่อยสิเอาไปให้ ใส่ละ ทีนี้ ข่อยว่าได้ถ่ายมุเจ้าดอก โอ้ย อันไหนทีนี้ หยางมันหนีก่อน มันไปใส่ หากินหัว โอ้ย นั่นไหม เป็ด เป็ดห่าน เยอะมากมายไก่กอง เป็ดห่าน เขาจะเอาอย่างแม่มันกินเดี๋ยวให้เพื่อนไปก่อน เอาขนมปังออกมานี่ขนมปังจะเอามาให้ จะเอามาให้ห่าน แต่มันเดินหนีไปแล้ววิ่งเดินตามมันอยู่นะแต่มันยังไป ยังตามไปทางนั้นแล้วแต่ว่าก็ รอดูก่อนเขาจะ ไปตอนไหนไม่รู้ โอ้ย นี่เห็นบอกขนมปัง ขนมปังของข้าจะมาให้เจ้าเป็ดน้อย แต่ไม่รู้ว่ามัน จะมาหาข้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ย ฝรั่งกับสิว่าอีนี่มันอีหยังนะ พวกข้าบ่บ่ทายมุเจ้าดอก ข้าน้อยไม่ถ่ายเจ้าหรอก โอเคป่ะ โอเคป่ะ ข้าไม่ถ่ายเจ้า อู้ จักมันหยัง มันจับกล้องบ่เป็น มันไปทางนั้นแต่ว่า เป็ด โอ้ยมีห่อนหมา แต่ไม่รู้มันจะมานี่หรือเปล่า ขอบคุณมากเลย มันอยู่หันไหม ก็อยากไป ไม่มีใครถือกล้องให้ ช่วงนี้มันออกกำลังกายค่ะ เป็ดเยอะมากเลย เอาไปลาบบ่ <laughs> มันค่อยจะอร่อย อันนี้มุมกว้าง มุมสามร้อยหกสิบองศา หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ บรรยากาศดีบ่ มันบ่นำข่อยมาเลย เพราะว่ามันว่าข่อยบ่มีแนวให้มันกินเนาะ พุ่น น้ำตก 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 มานี่เลย ข้าจะเอาอะไรให้เจ้ากิน พวกเจ้าจะไปไหน โอ้ย ย่าน ย่านบ่มีมุมไทยอ่ะ ย่านมันกัดกระพองกันเนาะ กลัวมันกัด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ ข้าถ่ายวิดีโอ ข้าจะให้เจ้ากิน นี่มาลูกเอา มันกิน เห็นว่า เห็นว่า เอาขนมปังให้มันกิน เอาลูก เห็นไหม เห็นไหม มากินด้วย กินด้วยกันลูก อ่ะ ขนมปังให้ เอา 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 ไป เดี๋ยวเขามาแหก อย่ามาแหกกูเด้อ ไป ไป อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ข้าหน่อย เอามา โอ้ย ดูตีกันอีก เอาลูก กิน กิน มันหลายค่ะอีหลี ห่านด้วยเนาะ เอา เอา เอาให้กินเลยป้อนคาปาก อุ้ยลูก จะเป็นมาบังคับเอาเนาะ จูนี่ พอแล้ว เดี๋ยวค่อยกินพอแล้วแหละ เออ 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 เข้าใจแล้วว่าหิวน่ะ เข้าใจแล้วว่าหิว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอีกกล้องนึง อีกกล้องนึง เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ซื้อไปใส่ ซื้อไปใส่ พวกแกจะไปไหนลูก จะไปไหนกัน จะไปไหนไปด้วย ซื้อไปใส่ ไปลอยน้ำหรือเปล่า ข้าลอยน้ำไม่เป็น ไป ถ้าไม่มีอะไรให้พวกเจ้ากิน เจ้าจงไปลอยน้ำ เบิดแล้ว มีหยังให้กินดอกพุ่น ลงน้ำ อย่ามาแหบข้านะ เตะก้านคอนะ มาแหบเด้อ เตะก้านคอเลย ศูนย์ ก้าน จ่าเอ๋ จ่าเอ๋ เล่นด้วย เล่นน้ำเนี่ย จะไปไหน จะไปไหนคะ จะไปไหนคะพวกพวก เฮ้ย สวัสดี สวัสดี สวัสดีตอนเช้า <laughs> สวัสดีตอนเช้า เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลย ตอนเช้าเดี๋ยวนี้บ่มีแดด ดูสิ ดูห่านสิ ห่านจ้าห่าน <laughs> หน้าหักอีหลีมันโตใหญ่พร้อมอยากอุ้มเบิ่งเด้แต่ว่า แต่ว่าอย่ามันแหมเนี่ยมัน ห่านแม่นบ่ ห่านนั่นแหละ ห่านห่านห่าน ห่านห่านห่าน เอ้ยไม่ต้องย่านดอก อย่ามาย่านข้านะ สิลาบสุเด้ ย่างมา เดินไป เดินไปเดินมามาพ้อเป็ดอยู่นี่อีก เป็ดกับห่าน ห่านหรือเป็ด จะเป็นอะไร เธอเป็นหยังเธอเป็นเป็ดหรือเป็นห่านน่าจะเป็น เป็ดขาวน่ารักมากแต่ย้านคนเด้บ้านนี้มาว่าเห็นเต่า เอ้ยไปลอยน้ำสิลูก มันมีจอบมีแหนบ่คือบ้านเรา เออ บ่ต้องย้านดอกคือบ่ได้กินนั่นขนมปังเลยเนาะ บ่ได้เอามาให้ให้ทางคุณเบิดแล้ว ห่านมันก็อยู่ตรงนั้นนี่ ย่างไปใส่อุ้ยอันนั้นอะไรนั่นน่ะ อุ้ยบักหอย หอยอะไรไม่รู้ สุกบยานคนเนาะสูนี่ก็ได้ ไม่กลัวคนเลยอะ มุมนั้นสวยจัง มุมนั้นสวยสวย สวัสดีเป็ด สวัสดีเป็ดน้อย มันไม่น้อยแล้วนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่น้ำหุ่มบาดที่นี่ เฮ้ย นั่งพักก็ไม่นั่งดีกว่าต้นต้นไม้ ต้นไม้พันงามงาม จะเอ๋ โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆ อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลา appointment นะคะ ถึงเวลานัด หมอนัดไว้ โอ้ยเมื่อย เมื่อย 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 ดูมุมนี้ นี่มันกินแล้วมันก็มาลอยนะ กล่องสิเต้นจักหน่อย เพราะว่า มันถือสองกล่อง ถือสองกล่องเลยเด้ โอ้ มาพอซุ่มนี่อีกแล้ว เขาก็สิว่าข่อยถ่ายคลิปวิดีโอแต่ว่า นี่เห็นสะพาน เห็นสะพานแบบนี้ ปิดก่อนย่านเพิ่นบ่ให้ถ่ายได้ย่างมา ได้ย่างมาถึงกลางสะพานแล้ว โอ้ยตกใจไปเนี่ยอันนี้ย่างมาถึงกลางสะพาน แต่ว่าก็สิ เพราะว่าย่านเขาว่าให้หาถ่ายวิดีโอเขาย่างผ่านก็เลยหยุดไว้ หยุดไว้ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วให้เบิ่งบรรยากาศอุ้ย ดีมากๆเลย โอ้ย โอ้ยว่ามันผักหนอกว่า เบิ่งเลี้ยวไป ว่านผักหนอกบ้านห้องแต่มันว่าแม่นเด้ ตกน้ำกันสิผักด้วยล่ะ อย่างคนมาทางหลัง ระยะทาง ห้ามอะไร ดูสิ Please protect uh, wheelchair in this area protect wheelchair wheelchair กับสำหรับคนมีรถเข็นนะ take care อีกแล้วต้นผักเม็กหรือเปล่า อันนี้รถต้นผักเม็ก ต้นผักเม็ก บรรยากาศรอบด้าน นี่ งามไหม งามไหมคะบรรยากาศ กว้างสิเต้นจักหน่อยเนาะสวนสาธารณะนี่ใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก bye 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 see you next time.